โอเคทุกคนก่อนจะเริ่มกันเนี่ยก็ต้องต้องกล่าวอะไรสักอย่างผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าเพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มกลับมาทำแมปแล้วนะครับก็ อาจจะเสียเวลาไปบ้างเพราะว่าการทำแมปของผมเนี่ยมันค่อนข้าง จะนานนะครับแล้วก็กินเวลาไปค่อนข้างเยอะนะครับเออ เพราะแมปแมปมันก็ค่อนข้างใหญ่นะ อ่ะวันนี้ก็จะมา ทำอะไรวันนี้จะมา เอ่อ สอนทำทุกอย่างนะครับที่ทุกคนถามมาในคลิปสองคลิปก่อนนะครับที่ผมทำไปนะ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อ่าโอเค อันแรกนะครับสอนหาปลาหมึกที่อยู่ข้างหลัง น่าจะเป็นปลาหมึกเอ่อ mini squid นะครับ ก็เป็นของแต่ง จะอยู่ในนี้ mini squid mini squid เออ ใช่นี่นะครับ mini squid เนี่ยสามารถหาได้จากเอ่อบอสปลาหมึกนะครับซึ่งบอสปลาหมึกจะอยู่ที่ เอ่อ ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพาไป ตามมาเลยนะครับ เออได้อย่างนะครับคลิปนี้ก็คงจะ <laughs> นานนะครับนานมากๆเลยนะเพราะว่าผมจะสอนแบบละเอียดพาไปนู่นพาไปนั่นพาไปนี่สำหรับเออผู้เล่นมือใหม่และไม่รู้จักอะไรนะครับ เช็ด โอ้มีอุกกาบาตตก อ่ะผมอธิบายเรื่องอุกกาบาตก่อน นี่ถ้าเจอแสงอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับหรือว่า มีเสียง เหมือนอะไรสักอย่างตกลงมาจากเออท้องฟ้านะครับก็ ลองหันหาดูรอบๆนะครับว่ามีแสงอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าแปลว่าตรงนั้นมีอุกกาบาตตกนะครับและตรงอุกกาบาตตกเนี่ยก็จะมีบอสตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นบอสเอ่อ เอ่ออุกกาบาตเป็นบอสระดับพิเศษซึ่งเราจะฆ่ามันได้นะครับ ถ้าเราฆ่ามันได้เราก็จะหาเอ้ยเราก็จะสามารถเอ่อได้ Gem แบบนี้ได้นะครับซึ่ง เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะว่า Gem สามารถทำอะไรได้นะ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เดินตามผมมานะเออ พูดเพลินไป ชุบ เข้ามาทางนี้นะก็จะเจอกับบอสเห็ดบอสเห็ดตรงนู้น ผมจะไม่ฆ่านะครับเดี๋ยวมันเสียเวลา เออก็ถ้าทุกคนอยากจะมาง่ายๆเอ้ยถ้าทุกคนยังไม่มีเออเออ ไอ้กรงเล็บอะที่ผมมีอยู่นะครับเป็นกรงเล็บปีนป่ายนะ อันนี้ถ้าทุกคนยังไม่มีอันนี้นะครับ ก็ให้เดินลงมานะครับแล้วก็ แล้วก็มาทางนี้แหละเออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทางเออ ตรงชายหาดครับแล้วก็ปีนขึ้นไปตีกับบอสนะครับ โอเคสำหรับเออ mini squid ก็มีประมาณเท่านี้นะ เออสำหรับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกแผนที่นะครับสำหรับแบบนี้ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้นะครับหรือว่า ยังไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนหรือว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ก็แล้วกันนะครับ สำหรับแผนที่แมปนะ อะไรสอนอัพเคียวหน่อยครับโอเคได้ฮะ วิธีอัพเคียวเนี่ยมีอยู่สองแบบนะผมไม่รู้ว่าเออ คุณหมายถึงอัพยังไงนะเออ ถ้าเป็นอัพแบบ อัพเคียวให้มันโหดขึ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ biome ทะเลทรายฮะ Desert เจ้ Desert ก็สำหรับตัว อัพ อัพอาวุธเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กด G คุย แล้วก็กด เอ่อ เลือกอันที่สองนะ ให้เอ่อ สามารถอัปเกรด เอ่อ พวกสิ่งของพวกนี้ได้ที่เรามีนะครับ ก็จะอัพนะครับ ใช้ เอ่อ โกลนะครับ ในการอัพ ก็ตาม เอ่อ ราคาที่ มันให้นะครับ ว่ามันจะให้เราเสียเท่าไหร่นะครับ ในการอัพนะ ประมาณนี้ ระดับที่ดีที่สุดก็คงจะเป็น Legendary นะครับ ถ้าอัพมาถึงประมาณเนี้ย น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค ต่อไป Gunpowder หายังไงครับ ก็ หาจาก biome savanna savanna ผมน่าจะเคยพาไปแล้วเปล่า อ่ะ savanna อยู่ตรงนี้ ก็จะอยู่กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ให้เราคุย What are you selling นะครับ ก็จะขาย Gunpowder ด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ กว่าเราจะได้ เอ่อ ซื้อของกับเขานะครับ เราก็ต้อง เอ่อ รับ quest มาก่อนนะครับ รับ quest แล้วก็ทำ quest นะครับ ให้มันเสร็จนะ ทำ quest เสร็จเราก็จะ สามารถซื้อ ซื้อ ซื้อขายของกับเขาได้ เออ โอเค ต่อไป ใส่ Gem ไงครับ อ่า ใส่ Gem ไง ก็วิธีใส่ Gem ก็ เราต้องไปที่หอดูดาวนะครับ เอ่อ สำหรับหอดูดาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับของแผนที่ อ่ะ เดี๋ยว กลับไปที่ เอ่อ biome forest นะครับ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> มีกระจกเลยด้วยว่ะ ลืมเลย พอถึง biome forest นะครับ ให้เดิน ไปที่ เอ่อ ใช่ จุดเสกเรือ เรือ โอ้ shit ตูด โอเค ให้เรากลับ หันหัวเรือมาทางนี้ แล้วก็ตรงไปฮะ แล้วก็ตรงไปฮะ แล้วก็ เออ ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ เออ ผมจะบอกให้ระวังไอ้น้ำวนตรงนี้ไว้ มันจะดูดเรือทุกคนเข้าไป เรือก็จะพัง แล้วเราก็จะเสียเลือดแบบโง่ๆ ให้น้ำวน แล้วก็มีบอสเกิดตรงนี้ด้วย อ่ะ เราก็ตรงไปครับ เอ๊ะ เลยเลยเลย อ่ะ ทางนี้นะครับ ผมก็หลงทางเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเราที่หลงทางนะครับ ก็เข้าลิงก์ใต้ description ผมเลยนะครับ ไปดูแมปนะว่ามันเป็นยังไงนะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ให้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เออมาเซฟไว้ก่อน ใช่ เซฟไว้ก่อน แล้วก็คุยกับตัวนี้นะครับ ให้ถืออาวุธ อาวุธที่เราจะใส่มานีก่อน อย่างเช่นเคียวนะ ไม่ไม่ อาวุธที่ยังไม่ใส่ อ่ะ เช่นอันนี้ก็แล้วกัน สมมุตินะผมสมมุติ ก็เอาอาวุธตัวไหนก็ได้แหละ แล้วก็กดไปที่ frog ครับ แล้วก็ here นี่เราก็สามารถใส่ Gem ได้นะครับ จะเป็น Gem จากวัวป่าตกหรือว่าจากไหนก็ตามนะ ก็สามารถใส่ได้นะ โอเค สำหรับคำถามนี้นะเป็น <laughs> พี่ครับถ้าเอ่อ rebirth จะโหดกว่าคนไม่ rebirth หรือไม่ อย่าบอกเลยนะว่าไม่ มันจะไม่โหดกว่าคนที่ไม่ rebirth นะครับ มันก็จะ เอ่อ ทำให้เรากลับไปอยู่เวลหนึ่งโง่ๆธรรมดาแหละทุกคน แล้วก็กลับมาฟาร์มใหม่ แต่ของที่จะมันมันจะให้เนี่ย ก็จะเป็น Soul Fragment นะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เอ็กซ์ พี เออ แล้วก็ชุด เอ่อ อะไรสักอย่างนะ เออ แล้วก็หมวกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ พี่ครับทำไมผมกดเลือกของไม่ได้ตรง เอ่อ Big Iron Big Iron คือจุดไหน น่าจะเป็นดันครับ ตรงนี้ใช่ไหม โดยทรงแล้วน่าจะเป็นดัน ดันบอสตรงนู้นครับ ดันที่สวาน่าครับ แล้วก็ลงมาท่าเรือ เสกเรือ แล้วก็ตรงไปแล้วฮะ อ่าเมื่อเรามาถึงนะครับ ให้เราไปตรงนู้นนะ เออ ตรงรูปปั้นอะไรสักอย่าง ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไปกด G นี่ เราจะมีแสงขึ้น เออ อะไร to make blah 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 นะครับ เราก็สามารถ เออ แลกของได้นะครับ เป็น Iron Coin นะ เราสามารถแลก Fragment นะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้ได้ด้วย Iron Coin ซึ่งไอ Iron Coin เนี่ย มันก็จะหาได้จากการลงดันตรงนี้ให้ผ่านนะครับ น่าจะใช่นะ ตรงนี้น่าจะเป็น Big Iron หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะใช่ก็ได้ <laughs> โอเค บอกจุดเกิดบอสทั้งหมด โอเคฮะ ได้ได้ได้ อ่ะเดี๋ยว ทุกคนก็ไปตามลิงก์ที่ผมวางให้นะครับ ก็จะมีแผนที่นะครับที่บอกว่าบอสเกิดจุดไหนบ้างด้วยนะครับ มันมีสองแบบนะ ทั้งแบบถ่ายจากที่แอดมินถ่ายจากมุมบนนะครับ ก็จะเห็นทุกส่วนของแมปเลยนะครับ แล้วก็อันที่เขาเขียนเป็นแบบภาพวาดอะเออ แบบแผนแผนผังอะไรสักอย่างอะเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะบอกครับว่าจุดไหนมีอะไรบ้างนะครับ ตามนี้เลย โอเค โอเค ต่อไป ต่อไป เป็นวิธีการทำเคียวเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทำยัง เออ ทำแล้ว เบลอ เออ อะไรเนี่ย ผมเห็นเพื่อนใช้หมัดต่อยโคตรแรง ห้าร้อยบวก เขาทำยังไงเหรอครับ อัพไปทางไหน โอ้เชิด วิธีนี้เนี่ยต้องไปดูหลังครับ แต่ผมเดี๋ยวผมไปดูให้ นี่ไง นี่ไง ก็จะเป็นการ เออเขาจะ เออไปหาพวกวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปที่จุดแรกก่อน เอาง่ายๆคือวิธีการของเขาเนี่ยก็จะเป็นการหาวัตถุดิบนะครับที่มีแบบพวกบวก damage บวกอะไรอย่างงี้นะครับ ในการทำ ซึ่งเอ่อวิธีการทำของเขาเนี่ยก็จะโอเวอร์มากนะครับ แล้วก็ <laughs> damage ที่สามารถทำได้ก็หลักพันขึ้นนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือท่านผู้ชมด้วยนะครับ สอนหาแร่ทั้งหมดนะครับ ได้ฮะ ต่อไปจะเป็นการหาแร่นะครับ อ่ะ สำหรับ เอ่อ แร่ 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 มีอะไรบ้าง copper เหรอ copper ก็หา หาได้จาก เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ เผื่อทุกคนไม่เห็นภาพ ก็สำหรับในถ้ำนะครับ ก็จะได้ copper แล้วก็ zinc นะครับ อืม พวกมันเช่นนี้ สำหรับในถ้ำแล้วก็ด้านนอกของ เอ่อ biome จุดเกิดเราเนี่ยก็จะได้ tin นะ แล้วก็ copper เออ ไม่รู้ว่าจะได้ zinc หรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ได้นะ น่าจะได้แค่ tin กับ copper นะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เป็น เอ่อ biome ทะเลทรายนะ สำหรับทะเลทรายเนี่ยก็จะได้ เอ่อ emerald นะครับ เหล็ก แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น zinc zinc หรือเปล่าวะ zinc แหละ พูดดิ้งกันดิ้งกันเจอแหละ นี่ อ่า ได้ iron นะครับ นี่ไง zinc iron แล้วก็ emerald นะครับ สามารถหาได้จากที่ desert นะ โอเค iron เนี่ยหาได้จากไหนบ้าง จุดแรกก็มีฮะ จุดแรกก็มี แต่ว่าเราต้องปีนเขาไปทางนู้นนะครับ นี่นะครับ มันไม่ใช่นี่หว่า มันต้องปีนเขาขึ้นไป เออ ทางนี้นะครับ นี่ ก็จะมีแร่แถวๆนี้แหละทุกคน มันก็มีอยู่ iron และก็ zinc นะครับ แต่ก่อนผมเคยเห็นมัน drop iron ด้วยนี่หว่า มีซัฟเฟอร์ด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็นนะ ซัฟเฟอร์กับ zinc โอเค ใช่ คงจะ drop แค่ซัฟเฟอร์ ที่ผมเห็นซัฟเฟอร์เป็นอาจจะเป็นเหล็กก็ได้ ใช่ ผมน่าจะคิดผิดแหละ โอเค ต่อไปบน เอ่อ ภูเขานะครับ mountain ภูเขาน้ำแข็งตรงนู้นนะ อยู่ไหนวะ อ๋อ สำหรับที่ภูเขาน้ำแข็งนะครับ ก็จะมี เอ่อ drop อะไรอะ แป๊บนึงนะ ผมก็ลืมแล้ว เพราะปกติไม่ได้หาแร่นะครับ ปกติฟาร์ม ฟาร์มตังแต่กัมมอน อันนี้ก็จะเป็น ไหนสิ iron กับ มีซิลิอะไรสักอย่างอะ เออ แร่อะไรสักอย่างครับ แล้วก็ iron มีเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ sapphire นะครับ ยังไม่เห็น sapphire ฮะ แป๊บนะ ลองหา sapphire กัน sapphire sapphire อยู่ไหนเอ่ย เอ้ย นี่ไง sapphire จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีอย่างนี้นะ ถ้าอยู่ในหิน นี่เราก็ได้ sapphire มา นี่ sapphire iron แล้วก็แร่อะไรอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ volcano เป็นแดนทะเลทรายนะ อันนี้ก็จะมี ruby ครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ผมจำได้แต่ว่า วัต <laughs> ถุดิบที่หายากนะครับ เฮ้ย ผม ผมจำวัตถุดิบย่อยๆไม่ได้ เพราะว่าผมไม่อยากจำ ก็จะอยู่แถวๆลาวานี่แหละทุกคน ไบโอมนี่ไง ลาวา เอ้ย ก็จะมีเดเมทัลแล้วก็ซัฟเฟอร์นะครับ เฮ้ย เออได้มาแล้วครับ ruby ruby ใช่ใช่จะเป็นแร่แดงๆนะ จะอยู่ใน หินเนี่ย จะติดอยู่ในหินเป็นแร่สีแดงนะ โอเค สำหรับ วิธีการหาแร่ก็มีเพียงเท่านี้ ต่อไปมีอะไรบ้าง เอ้ย ยังไม่จบ ยังไม่จบ ผมเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์นี้ เป็นสอนทำ quest ของ Rafaes เหรอ ของตัวไหนวะ โอเค ทุกคนผมรู้แล้ว เป็น quest ของ Rafaes Rafaes หรืออะไรสักอย่าง อ่ะ เราต้องไปที่ Volcano ใช่ไหม พอเรามาที่ Volcano ให้มาทางนี้ ฟิว นี่ใช่ไหม ใช่ แล้ว quest ของตัวนี้เนี่ย เราก็ ต้องไปหา แป๊บนึง เกลียดเสียงฝนตก เราก็ต้องไปหา Quartz Essence นะครับ หรือ เอ่อ ไอตัวนี้ Quartz Essence เนี่ย หาได้จาก ไอบอส แมลงสาบนะครับ หรือแมงมุม หรืออะไรสักอย่างอะไร เออ แมลงสาบนะครับ ที่ Deep Desert นะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็ไปฆ่าบอสเอา ซึ่งวิธีการที่จะได้ Quartz Essence เยอะๆเนี่ย เราก็ต้องมีแหวนนะครับ Mondo Ring นี่ครับ จะเป็นแหวน อุ้ย ลืมอัพเลยนะ เออ ค่อยอัพก็แล้วกัน ก็จะเป็นแหวนที่ เชี่ยเถื่อนอยู่เลย แหวนที่สามารถ เอ่อ ทำให้บอสที่เราตีอะทุกตัวเป็นระดับพิเศษก็คือจะเป็น อธิบายคงไม่เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเค เมื่อเรามาถึงครับ ให้ เดี๋ยวแป๊บนึง บอสทุกตัวนะครับ สำหรับไอแหวนเนี่ย บอสทุกตัวนะ มันจะทำให้บอสทุกตัวเป็น เอ่อ ระดับพิเศษนะครับ ถ้าเราไปตีมัน แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่ ระดับพิเศษอย่างนี้ ไม่ได้อัพอะไรเลย ใช้จุดบั๊กตรงนี้แหละ เออ ก็สำหรับไอแหวนตัวเนี้ยมันก็จะทำให้บอสที่เราตีเป็นตัวพิเศษใช่ไหม และตัวพิเศษเนี่ยก็จะ drop ของได้เยอะกว่าตัวธรรมดานะครับ ก็คืออย่างเช่นเราได้ของ drop จากบอสนะมาแค่สี่ถึงหกอันใช่ไหม แต่ว่า เออถ้าเราใส่แหวน Wonder Ring ไปฆ่าบอสเนี่ยก็อาจจะได้สักสิบอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ เราก็จะได้เยอะกว่า แล้วก็อาจจะได้ของ drop จากบอสง่ายกว่านะครับ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับ Quartz Essence นะครับที่ไอ้ quest ตัวนั้นต้องการก็จะต้องการหนึ่งร้อย Quartz Essence นะครับ ก็เราเราเราก็ต้องฆ่าบอสไปสิบ สิบกว่าตัว เออ ไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็เออ quest ต่อไป quest ต่อไปเป็นของ เอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ normal เออใช่ normal normal ground อย่างนี้ normal อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นี่ normal crown หรือเปล่า crown เออ นี่ถ้าอันนี้นะครับ เราก็ต้องมีเงินอยู่ที่ หนึ่งพันหรือหนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้านะครับ แล้วก็ไปที่ไบโอมทะเลทราย ตามผมมาเลยฮะ ลงมาให้เรามาทางนี้นะครับ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ทุกคนอาจจะเคยเห็นมันผ่านนะ ให้เราคุย แล้วก็กดอันแรกครับ ถ้ากดอันแรกไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องไปทำ quest นะครับ ซึ่งผมลืมแล้ว quest มันคืออะไร ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำ quest หรือเปล่า แต่ว่านะ น่าจะต้องทำแหละ เพราะว่าผมเคยทำอยู่ โอเค ช่างมันเถอะ ก็กดอันแรกนะครับ แล้วก็ซื้อ normal crystal มา และสิ่งที่มันต้องการคือ Quartz Essence อีก ห้าสิบ นะครับ Quartz Essence ก็คือได้จากไอ้บอสแมลงสาบนั่นแหละ ที่ Deep Desert นะครับ โอเค quest ผมยังไม่เคยทำ <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยไปทำก็แล้วกัน เออ คือ quest จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ เออ แล้วแต่ ก็วิธีไป Deep Desert บน Desert อ่ะ กลับขึ้นมาด้านบนนี้ แล้วก็ทุกคนต้องมี เอ่อ Gemstone Pickaxe หรือว่าที่ปีนป่ายเหมือนผมก็ได้นะครับ สองอย่างนี้สามารถไปได้ ก็มาทางนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีที่ปีนก็ใช้ gem Gemstone Pickaxe อะ ขุดเข้าไป ฮะ ก็จะเปิดทางให้เรา แต่ถ้าใครมีกรงเล็บนะครับ ก็ปีน ปีนขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มาทางนี้ ก็เดินตามผมมาเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ พอเจอกับบอสนะครับ เมื่อเราเจอบอสเราก็ยิง <laughs> คือเราต้องมีธนูนะครับ มันจะทำบั๊กได้นะ โอ้ shit ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ธนูยิงฟรีๆได้ ก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ Quartz Essence หนึ่งร้อยห้าสิบ อันครับ เพราะว่าเราต้องไปซื้อ normal crystal ที่ต้องใช้เงิน เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย โกนะครับ แล้วก็ Quartz Essence ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ในการซื้อมาแล้วก็มาอัญเชิญบอสนะครับ บอสก็จะมีชื่อว่า normal อะไรสักอย่างนะครับ normal crab หรือ มิสเตอร์ normal อะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็ให้เราฆ่านะครับ ฆ่าบอสตัวนั้น พอฆ่าบอสตัวนั้นเสร็จนะครับ เราก็จะได้ เอ่อ ไอ้ normal crown มาเป็นกรงเล็บนะ หรืออะไรอย่างนั้นแหละ เมื่อไหร่ก็กรงเล็บนะ ไม่ใช่ เออ ในเมื่อเราได้มาครับ เราก็เอา Quartz Essence หนึ่งร้อย แล้วก็ normal crown ไปกลับไปหาไว้ quest เรามานะครับ ผมลืมชื่อแล้ว เออช่างมันเถอะ quest มันชื่ออะไรนะ อันนี้นี่ ลาลาลาเฟตเออ ต้องใช้หนึ่งร้อย Quartz Essence แล้วก็ เอ่อ normal crown นะ ตามนี้เลย แต่เราต้องเก็บให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ Quartz Essence นะ ทางที่ดีเอ่อการที่บอสตัวนี้ก็ควรมีธนูนะครับ ไม่ก็ถ้าใครชอบแบบ เอ่อ บู๊ลงลงไปสู้มันเลย เออ ก็คงจะไหวแหละมั้ง ก็ผมตอนนี้ไม่ไหวเพราะว่าไม่ได้อัพ skill มา อ่า ก็ได้ของ drop มา แล้วก็ Quartz Essence นะครับ ประมาณนี้ เราก็กลับไปที่ เอ่อ ทะเลทราย ลืมไปแล้วว่ามีกระจกปะโถ เมื่อเรามาที่ เอ่อ ไปโอมทะเลทรายครับ เราก็กลับไปที่ เอ่อ เอ็น พี ซี ขายของตัวนั้นครับ ชอบ นี่แน่ ก็ให้เรามาซื้อ normal crystal ตรงนี้ พอเราซื้อเสร็จให้กลับไปที่ โอ้ย เกือบแล้ว จุดแรก หรือว่าจะเป็นสวาน่าก็ได้นะ เออ สวาน่าก็ เอ เอฟ เค ได้ ก็กลับไปที่ไหนก็ได้แหละ แมป ก็จะเป็น เอาเป็นว่า สวาน่า แล้วเราก็กด save ไว้เผื่อเราตาย แล้วก็ฝากเงินไว้ด้วย โอเค ในละเมื่อเราฝากเงินหรืออะไรเสร็จเราก็ มาที่ ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถือคริสตัลขึ้นมา แล้วก็กดคลิก เอ้ย มีอุกกาบาต นี่นะครับ อุกกาบาต อุกกาบาตมันจะตกลงมาอย่างนี้เลย เมื่อมันถึงพื้นก็จะมีลำแสงโผล่ขึ้นมานะ เราไปรออุกกาบาตไหม ไม่ดีกว่า อ่ะ ก็จะมีเสียงหัวเราะของมันนะ ไม่สนใจ ฆ่าอย่างเดียว เออ แล้วก็ใช้ธนูยิงแบบฟรีๆก็ได้ เย่ เราก็จะได้ normal crown หรือกรงเล็บอะไรทุกอย่างก็แหละ เออ ขี้เกียจอ่านมาแล้ว ก็เป็นกรงเล็บนี้นะครับ ในเมื่อเราได้มาเราก็ไปส่ง quest จบ แต่ ผมรี skill แล้ว ผมไม่รู้ว่าอัพยังไง ผมลืม <laughs> โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย